ผมมันพินนะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube อยู่ที่หน้าอาคารปันสุข โรงพยาบาลยุพราช สมเด็จพระยุพราชเลยนะฮะ ก็ที่หน้าตรงทางเท้าเนี่ยมีเคล็ดวิชานะครับความรู้ นี่ครับมี ถ้าใครไม่สังเกตนะครับก็จะไม่เห็นแต่นี่คือหนาดใหญ่นะครับใบต้มอาบช่วยผ่อนคลายทำให้จมูกโล่งนะครับ คุณสมบัติสมุนไพรนะครับแล้วก็ที่สำคัญตรงนี้เนี่ยมีตัวอย่างใบด้วยนะครับก็คือเอาใบของหนาดใหญ่เนี่ยมาปั๊ม ลงบนปูนเปียกนะครับ เป็นทั้งงานศิลปะแล้วก็ให้ความรู้รูปร่างลักษณะใบนะฮะ ตรงนี้จะมีว่าน อะไรนี่ว่านจอดยางใช้ห้ามเลือดนะครับ แล้วก็มีรูปของใบให้ดูด้วย นะฮะ ก็ อาจจะสรรพคุณไม่ครบแต่ว่าก็เป็นการทำให้กระตุ้นให้รู้จักสมุนไพรนะครับ แล้วก็นี่มี กระดังงาสงขลานะฮะกระดังงาสงขลา นะครับชงน้ำร้อนดื่มบำรุงหัวใจแก้วิงเวียนนะครับ เป็นเคล็ดวิชาครับเหมือนในหนังกำลังภายในนะแล้วเราก็เห็น นี่ครับเพชรสังฆาตเถาสดกินกับมะขามเปียกรักษาฤทธิ์สีดวงนะครับแล้วก็มีหน้าตาของ เถาเพชรสังฆาตพร้อมใบนะฮะ อันนี้เป็นชะพู อีเลิศนะครับต้นนะครับต้องใช้ต้นนะครับก็ย้ำไว้ ลดน้ำตาลในเลือดนะครับต้มกินนะฮะนี่ก็ใบชะพูนะฮะ อันนี้โหระพานี่สมุนไพรที่เราทานกันเป็นประจำนะครับยอดใบกินสดช่วยย่อยแก้ท้องอืดนะใครที่ ทานกับข้าวแล้วก็ทานโหระพาด้วยเนี่ยยอดใบเนี่ยกินสดช่วยย่อยแก้ท้องอืดนะครับ มีอะไรอีกครับเนี่ย หญ้าดอกขาว อันนี้ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่า ตัวพืชนะครับลักษณะลำต้นใบเนี่ยคงเล็กไปหน่อยนะฮะก็คง เป็นเราได้รู้ว่าหญ้าดอกขาวทั้งต้นต้มกินช่วยอดบุหรี่ แต่ยังไงความรู้พวกนี้เนี่ยเราก็ต้องไปสานต่อไป search ในอินเทอร์เน็ตต่อเลยต่อนะครับถ้าเกิดใครสนใจ แต่ว่าเป็นไอเดียนะครับการเปลี่ยน แผ่นปูนนะครับพื้นปูนทางเดิน ของโรงพยาบาลเนี่ยให้เป็นจุด ให้ความรู้กับ คนทั่วไปที่มาติดต่อ โรงพยาบาลนะครับนะฮะ นี่ครับห้าอาคารปันสุขครับ กลุ่มขี่จักรยานกันครับที่ เมืองเลยเนี่ยเขามีกลุ่มขี่จักรยานที่เหนียวแน่นมากนะครับมีศูนย์กลางอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยนะครับ ยาวนานมาเป็น10 ปีนะครับผม แล้วพบกันใหม่นะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ